เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ กลับมาอยู่กับผมแล้ว ซิกมาอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ และเรามาอยู่กับเกม ITCIO หรือว่าเกม Walk นั่นเองนะครับ คือเกมเดิน เดินไปเรื่อยๆนะ เดินไม่มีจุดหมาย เดินทำไมไม่รู้ ไหนครับ เฮ้ย มีไฟฉายนะครับผม กด F เพื่อเปิดปิดไฟฉาย เหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเดิมทุกๆครั้ง สำหรับเกมสยองขวัญของค่ายนี้ก็ โอ้ แสบตามองไม่เห็นอะไรเลย แล้วคือเปิดไฟแล้วปิดไฟไม่ได้ เปิดไฟแล้วปิดไฟไม่ได้เลย โอ้ยเนาะ ไม่เป็นไรครับ มาดูกันซิว่า มันจะมีอะไรที่น่ากลัว ที่ทำให้ซิกมาบอยอย่างเรานั้นร้องไห้หรือว่ากรีดร้องมันออกมาได้นะครับ ใครวะนะ สวัสดีลุงจอน นายคือใครอ่ะ กด talk to you อ้าว คุณมาทำอะไรช่วงกลางดึกที่ถนนกันล่ะ อันนี้คือคนตาบอดนะครับผม ว้าว ฮะ ตาบอดแล้วมันเห็นเราได้ไงวะ มันรู้ว่าเรามาทำอะไรคนเดียวกลางถนนนี้ได้ไง แล้วมึงมาทำอะไร มึงบอกกูมาทำอะไร แล้วกูมาทำอะไร มึงมาทำอะไร กูไม่รู้ ผมไม่รู้ครับ ใครจะรู้เหรอ อ๋อ แล้วเดินไปข้างหน้าไม่ได้ด้วย เอ้า ฉันชื่อเมดนะครับ อ๋อ รถของฉันเพิ่งพังเราคือเมดนะครับผม โอ้ นั่นเป็นเรื่องที่แย่มากเลยนะ ฉันชื่อว่าคูเปอร์ ยินดีที่รู้จักนายนะคูเปอร์ นายรู้หรือไม่ว่าแถวนี้มีที่ที่ฉันจะอยู่ ที่ฉันจะพักผ่อนได้ไหมคืนนี้ ฉันไม่รู้เลยนะ ว่ามันมีโรงแรม หรือบ้านเล็กๆแถวนี้ไหม ฉันคงต้องเดินต่อไปนะ ฉันถามนายได้ไหมว่านายต้องการจะไปไหน อ๋อ ฉันต้องการที่จะไปหาเพื่อนแต่ว่ารถเรามันพังนะครับผม อ๋อ ทำไมนายพูดอย่างนั้นน่ะ อ๋อ เมืองนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับผม อ๋อ นาย in town there is nothing มือมันจะพยายามบอกเราว่า อ๋อ เราสามารถ มันชวนเราไปอยู่บ้านได้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เราจะไปหาบ้านเพื่อนของเรานะครับผม ขอบคุณที่ชวนฉันนะคูเปอร์ ขอบคุณมากๆ แต่ ไม่เป็นไรหรอกคูเปอร์ ฉันจะ อยู่คนเดียวเอง ฉันจะตรงไปข้างหน้า แล้วก็ไปตามหาบ้านของเพื่อนฉัน นี่คือบ้านของเพื่อนเราหรือเปล่า ไม่รู้ ไปตายเถอะ เฮ้ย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  เสียงอะไรวะ แม่ บาดเสียวแต่เช้าเลยเว้ย เฮ้ย market ว่ะ Darknet Market เฮ้ย สวัสดีครับคุณลุง ยินดีต้อนรับสู่ My Store นะ ฉันเห็นร้านนี้เปิดอยู่แล้วฉันหิว มีอะไรที่ฉันสามารถกินและก็ดื่มได้หรือไม่ นายเดินหาดูแถวนี้ได้เลย แล้วก็ กลับมาจ่ายนะครับผม อ๋อ อันนี้อะไรเอ่ย คืออะไรอ่ะ Merry Christmas ไม่เป็นไร มีอะไรให้เรากินบ้างเนี่ย นี่ไง กินหนังสือพิมพ์เหรอ อันนี้คือซีเรียลนะครับผม serial number ไม่ใช่ ผมขอซื้อซีเรียลหนึ่งอันนะผม นี่คือสิ่งที่นายต้องการทั้งหมดเหรอ นายดูหิวนะ ซื้อแค่นี้มันจะพอหรือเปล่าล่ะ แล้วนายจะไปอยู่ที่ไหนคืนนี้ ฉันจะไปที่บ้านเพื่อนนะ ที่ปลายถนน รถของฉันมันพัง นายบอกว่านายจะไปบ้านเพื่อนที่ปลายถนนเหรอ เย้ ปลายถนนนั้นมันไม่มีอะไรเลยนะเพื่อน นายคือคนที่สองที่ tell me ที่บอกฉันว่า ที่บอกฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันไม่รู้เลยว่า The town for a new อ๋อ มันไม่มีอะไรอยู่ปลายถนนนั่นมานานแล้วนะเด็กน้อย ฉัน เมื่อ5 ปีที่แล้วนะ มีปีศาจ ที่มีบ้านอยู่ในป่านะ แต่มันก็แค่ตำนานใช่ไหม เออ ฉันไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ อ๋อ มัน อารมณ์ประมาณว่าพูดถึงเรื่องราวของปีศาจนะครับ โอ้ มันทำให้เด็กๆแถวนี้นั่นกลัวเป็นเรื่องราวในตำนานนะ เมื่อปีที่แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่จะไปท้าทายแต่ก็ไม่สามารถเจอเขาได้อีกเลย นั่นมันน่ากลัวนะ แต่ฉันคิดว่า ฉันก็ควรจะไปบ้างเหมือนกันแหละ นั้นก็ระวังตัวด้วยแล้วกันนะฮะ ขอบคุณมากๆครับ How much ไอซีเรียลนี่เท่าไหร่อะลุง แค่$4 โอเค ขอให้มีความสุขสำหรับคืนนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับซีเรียลนะจ๊ะ แล้วก็เรื่องตำนานก็คือเรื่องตำนานอยู่วันยังค่ำเลย กล้องกูตกเลยกล้องกูตกเลย โอ้ โอ้ โอ้จัดกล้องแป๊บ กล้องกูตกเลยไอ้เหี้ย มึงมาไม่โอ้ ถ้ากูหัวใจวายตายใครรับผิดชอบเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ยจริงๆ โอ้ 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 พระเจ้า พระเจ้าทำอะไรกับผมเนี่ยให้ตายเถอะ ถ้ากูช็อกขึ้นมาใครรับผิดชอบเนี่ยไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้ my god โอ้ย ไม่อยากเล่นแล้วอะ ไม่อยากเล่นแล้วไม่อยากเล่นแล้วเออ มันเฮ้ยมีกล้องอยู่ข้างในรถว่ะ เอ้า แบตหมดไอ้เชี่ยเอ้ย ไฟฉายแบตหมดกลับไปหาลุงได้ไหม ลุงครับ โอ้มีกล้องอินฟราเรดอย่างกับเอาลาดโอ้ my god โอ้ โอ้ย ตายแล้วเนาะ กลับไปหาลุงได้ไหม มีถังขยะตรงนี้ คุยขยะ ตัวเหี้ยอะไรวะ มามาไม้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  ไอ้เหี้ย หัวใจผมเต้น300ครั้งต่อ1 นาที เฮ้ยใครอ่ะ ใครอ่ะโกนี่คือ ฮัลโหล คุณผู้หญิงมันใช่คุณผู้หญิงที่หายตัวไปปะ เฮ้ยคุณผู้หญิงใครอ่ะโอ้โห โอ้ โอ้ บ้าเอ้ย เออเฮ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยจบแล้วเหรอ โอ้ จบแล้ว จบเร็วมาก จบแทบช็อกโอ้ my god โอ้ โอ้เอาละครับคลิปนี้สั้นๆก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับผมกล้องกูแตกเลยเฮ้ย โอ้ my god เจอกันใหม่ part หน้าครับ